สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาที่บริษัท Ford นะครับสาขาจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับพอดีผมได้ยินข่าวว่าเมื่อนี้นะครับบริษัท Ford สาขามหาสารคามมีการเปิดตัวรถคันใหม่พี่น้องครับนะเป็นเขาเรียกว่า Ford everest พี่น้องมาที่นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเบิ่งไปหาเซลล์นะครับปะตอนนี้ผมอยู่ Ford สาขาจังหวัดพี่
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตผมว่าไซแมนนะพอดีผมเป็นโควิดเหรอครับวันนี้นะครับ
โอเคครับ
กับพี่ไซแมนเพราะผมเป็นพี่คุ้มขึ้นคุ้มกันสูงอยู่
ครับครับผม
เมื่อนี้นะมูฮันก็ได้ยินข่าวจากเพจว่ามีรถโตใหม่เปิดโตมือวานนะครับจริงๆวันผมอยากจะมาเลยแต่ผมติดภารกิจสำคัญ
ครับ ครับ ครับ
เมื่อนี้ก็เลยขออนุญาตมาเยี่ยมชมรถนะครับพี่
ครับ
ตัวใหม่ตัวนี้คือรถเนี่ยครับพี่
เป็นรถเอ่อ Ford everest รุ่น Next Gen ครับผม
ครับ
อ่าเป็น Next Gen Ford everest คือเป็นโฉมใหม่เลยใหม่
โฉมใหม่
อ่าใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ all new ทุกอย่าง
ครับ เออพี่ครับจุดเด่นของเขาคืออย่างรถคันนี้เอา
นะครับ ครับผม อ่าจุดเด่นเลยถ้า
ที่พี่ยังได้เลยให้ผมตัดสินใจซื้อเอาครับบอกเลยครับ
อ่าถ้า Ford everest ก็คือ ด้วยรูปลักษณ์นะรูปลักษณ์รูปโฉมนะครับ
ครับ
เป็นรถที่ body ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ในรถในรถระดับ
ครับ
segment เดียวกันนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆที่ช่วยครับหรืออำนวยความสะดวกที่ ที่ ที่มากนะครับ
ครับ
ที่คุ้มคุ้มค่ากับที่ราคาที่เราจะจ่ายไป
ครับ
นะครับ
อ่าตัวนี้ผมถามว่าราคาตัวท็อปมันจะแบบครับตัวนี้
ตัวท็อปนี่ล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พันบาทนะครับ
มันก็เท่าๆกับทุกทุกค่าย
พอๆกันครับผมพอๆกันมันดีกันกันไป
พี่ตัวนี้ผมถามเนี่ยสู้ว่าผมสื่อบางแบรนด์เนี่ย
ครับ ครับ
มันมีคาซอยดาวครับตัวนี้
ตัวนี้คือมันเป็นรถจบสมไม่นะครับผม
ครับ
นะครับแต่ว่าเราจะได้ดอกเบี้ยที่ต่ำพิเศษนะครับ
อ๋อดอกเบี้ยตั้งพิเศษ
ดอกเบี้ยช่วยต่ำพิเศษครับผมช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะของดอกเบี้ยต่ำพิเศษเพราะเป็นรถจดตัวใหม่
สู้ผมเป็น สู้ผมเป็นข้าราชการเนี่ย
ครับ
สู้เป็นข้าราชการเนี่ยมีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับข้าราชการไหมครับ
มีครับผมมีทุกอาชีพเลยครับตอนนี้
ทุกอาชีพนะครับอ่ะพี่ที่นี่นะครับเบิ้งที่มันแตกต่างจากรุ่นก่อนคืออย่างพี่
ครับผม ลักษณะไฟหนาเลยครับเป็น ดี เอ็น เอ นะครับ ดี เอ็น เอ ของตัว Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลยนะครับ
ครับ
คือ American style ครับตัวเนี้ยนะครับเป็นรูปไฟหน้า C clamp นะครับเป็นรูปตัว C
อ๋อเป็นรูปตัว C
อ่าเป็นรูปตัว C โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลรู้เลยว่าเป็นลักษณะเป็น American style แน่นอน
ครับ
นะครับตัว body ที่โฉมใหญ่นะครับขยายฐานล้อออกอีกห้าเซนติเมตรนะครับ
ขยายฐานล้อ
ทำให้ body ข้างในนั่งสบายมาก
ครับอันนี้ขยายฐานล้อนะพี่เนาะ
นะครับ ครับให้ความหรูหรานะครับสง่างาม
ให้ความหรูหราสง่างาม
ครับผม
นะครับอันนี้คือสีขาวมุกนะพี่เห็นปะ
สีขาวมุกเลยครับตัวนี้
ครับ
option ก็จัดเต็มครับรับแล้วแต่รุ่นตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมเป็นตัวเทรนนะครับ
ครับ
ราคาจะอยู่ที่ล้านสามแสนสามหมื่นสี่พันบาทนะครับ
ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่มอีกสองหมื่นนะพี่
เพิ่มเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับผม
อ๋อหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ
ครับสีขาวมุกนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ
อันนี้ครับเคลื่อนนักล้อพี่รุ่นนี้
ขับเคลื่อนสองล้อครับผม
ครับเคลื่อนสองล้อ
ครับจุดเด่นหลักๆเลยของ Ford ก็คือระบบ safety ระบบช่วงล่างนะครับ
ครับ
รถจะค่อนข้างระบบ safety จะสูงมากนะครับ
ครับ
การขับขี่ในความเร็วสูงให้ความมั่นใจเป็นพิเศษนะครับ
เอ่อตัวนี้สามารถเอาขาเตะแล้วมันเปิดประตูอะไรกันว่าพี่ที่ไหนครับ
ครับผมครับเป็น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 รุ่นครับผม
อ๋อ
เป็นรุ่นนะครับ
เป็นรุ่นคล้ายๆนะครับคล้ายๆกันทุกอย่างหน่อยเนาะ
ครับผม อันนี้ก็เพิ่มพื้นที่ห้องโดยสาร
อ๋อ อ๋อนี่คือเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารได้
ครับ ครับเพิ่มพื้นที่เอาเอาพับตัวแถวที่สองกับพับ เอาสามารถเอาจักรยานเข้าไปได้เลยครับผม
อ๋อสำหรับผู้ใดที่ต้องการสไตล์คือสปอร์ต
เป็น adventure อ่าเป็น adventure หรือเอาขึ้นหลังคาก็ได้
ครับ
ขึ้นหลังคาก็ได้
ครับครับหลังจากข้างหลังแล้วที่เขาเบิ้งของโดยสารข้างหน้านะพี่
ครับผม
ผมอยากเบิ้งฟังก์ชันข้างหน้าเพราะว่าผมชอบว่า จุดเด่นของเขาคือ
ครับจอครับผมรุ่นนี้จอเลยครับ
พี่ผมถามนะครับ
ครับจอใหญ่ครับรุ่นนี้
จอยังแง่ๆสิมันสามารถเปิด YouTube แล้วพี่
อ่าของตัวนี้จะบรองรับเป็นภาพเคลื่อนนะครับ ภาพของผมนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเขาขณะขับขี่นี่ จอพวกนี้มันจะอาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายคือสมาธิในการขับ
ครับ
แต่เขาสามารถจะฟังเสียงได้หรือเปิด YouTube เปิดอย่างใดปกติแต่ว่ามันจะบ่ขึ้นภาพ
อ๋อเปิดเสียง อ๋อครับแต่ว่าฟังก์ชันทุกอย่างมีเหมือนเนาะ
นะครับ ครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ชาร์จแบบไร้สายพร้อม
ชาร์จแบบไร้สาย
อ่าโทรศัพท์แบบไร้ไร้สายได้เลยครับผมชาร์จวางสายวางชาร์จได้เลย
อ๋อ
ครับอ่าพวงมาลัยพวกนี้ก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผ่อนแรง
ครับ
บ่มีน้ำมัน power นะครับรถ Ford
ครับเราสามารถล็อกเอ่อเขาเรียกว่าเวลาเออล็อกล็อกความเร็วในการขับได้ไหมพี่
ล็อกความเร็วได้ครับอ่ารุ่นใหม่นี่จะเป็นล็อกความเร็วแบบเรดาร์คือเป็น Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go คือสมมติว่ารถคันหน้า คันหน้าเบรกหรือติดไฟแดงเขาก็ติดไฟแดงนำเขาได้ ขันไฟเขียวปุ๊บเขาก็ไปนำเขานะครับ
เห็นยังไงครับพี่มันเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะล็อกอะไรนะครับ
ก็ อ่าระบบอ่าระบบแล้วระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็ and Stop and Go นะครับคือมันสามารถหยุดอยู่กับที่ได้เลย นะครับติดไฟแดงกับติดไฟแดงนำเขานะครับไฟเขียวเขาไปเขาก็ไปนำเขาคือมันจะเกาะรถคันหน้าไปเลยเรื่อยๆ
อ๋อ
นะครับโดยที่เขาไม่ต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่ง นะครับการใส่ระบบตัวนี้แหละครับกึ่งกึ่งอัตโนมัติอ่ะกึ่งกึ่งระบบขับอัตโนมัตินะครับ
อ๋อ คือว่าต้องเห็นอย่างเลย
ครับแต่แต่ว่าต้องตั้งต้องตั้งค่าต้องค่าการใส่ระบบนี้เวลาเขาเปิดใส่ระบบ
แค่ใส่ โอ้ถือว่าสุดยอดครับพี่
นะครับ อ่าระบบรักษาเลนอะไรครับนี่
วันนี้เบื้อง ข้างข้างหลังครับพี่นี่ข้างหลังที่สองครับพี่
อ่าเชิญนะครับ อันนี้กว้างขวางครับนั่งสบาย
ข้างหลังก็สามารถชาร์จแบตได้เนาะครับเนาะมันบ่
แอร์แบ็ก ได้ครับผมมีไฟให้เรียบร้อยนะครับถ้าเป็นโฉมตัวท็อปก็จะมีไฟ
อ๋อ
สี่ร้อย วัตต์ให้ นะครับ
อ๋อครับ
เสียบปลั๊กไฟ สี่ร้อย วัตต์ได้เลย
ครับ
แอร์หลังก็มี
อันนี้คืออันนี้คือตัวตัวล้านสามเนาะ
ครับอันนี้คือตัวลานสามครับว่าตัวท็อป
มันมันตัวท็อป ถ้าตัวท็อปจะมีแบบหนึ่งนะพี่เนาะ
ครับผม
อันนี้นะครับประมาณนี้
ครับ
พี่ครับตอนนี้ช่วงนี้สาขาของมีโปรโมชั่นอย่างแน่พี่ตอนนี้
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งครับผมดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งดอกเบี้ยหนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับดอกเบี้ยเริ่ม ครับผมติดต่อสอบถามที่ปรึกษาการขายได้เลย
ที่นี่ ครับสมมุติว่าต้องใส่ใส่คนค้ำประกันป่ะครับผังเงินอ่ารถหลักล้านมานี้ครับ
ครับอยู่ที่การดาวครับผมว่าดาวเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ถ้าถ้าดาวสูงหน่อยก็ไม่ได้ค้ำนะครับดูอยู่ที่ว่าธนาคารประเมินรายได้แล้ว นะครับผ่านเกณฑ์มาตรฐานของธนาคารนะครับ อาจจะได้ค้ำหรือไม่ได้ค้ำก็ได้นะเดี๋ยวให้ที่ปรึกษาการขายกับไฟแนนซ์ประสานงานกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ โอเคครับ
ครับผม
ไป่ะวันนี้ไปเบิ้งรถขนง้อนะพี่ที่นี่ครับ
<laughs> โอเค
ขออนุญาตเพราะว่ามื้อนี้เบิ้งรู้ๆพี่น้องเบิ้งก้อนครับพี่น้องครับเพราะว่าบางเทื่อคนเลี้ยงงัวรวยกับมีพี่น้องครับรวยหลาย
ครับ
นะเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างครับพี่น้องครับเลี้ยงงัวนะครับประมาณนี้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ แต่ว่าเบิ้งตรงไม่แล้วนะครับแล้วก็เบิ้งก็ถือว่างามอยู่เนาะไอ้เนาะหรูหราหมาเฮาครับตัวนี้
ครับ
ปะ
มาเลยครับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นรถทดลองขับนะครับ อันนี้เป็นโฉมตัวท็อปของ สี่คูณสอง นะครับผม
อันนี้คือ
Ford everest อ่า
ตัวท็อป
ตัวท็อปของ สี่คูณสอง นะครับ
ตัวกลางว่าหันวะครับพี่
อ่าตัวท็อปก็รุ่นมังหันครับผม
คือตัวนี้ตัวนี้คือตัวท็อปก็รุ่นว่าหัน
แน่นครับผม ตัวนี้ยุ
ขอแตกต่างจากตัวนั้นคืออย่างครับพี่
ตัวนี้ก็มี option ที่ผมบอกให้ฟังหันคือระบบเรดาร์วิ่งตามรถคันหน้านะครับ
อ๋อ
Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับ Lane Keeping ระบบรักษาเลนออกนอก ออกนอกเลนพวงมาลัยสั้นหรือว่าดึงพวงมาลัยเข่า
ครับ
นะครับ คือซอยเหลือเฮาเกิดเฮากรณีเฮา เฮาง่วงนอนจังซี่นะครับคือจังสิออกนอกเลนหรือสิหลับในนะครับ
ครับ
มันก็จะคอยประคองพวงมาลัยเฮาเข้ามาในเลนให้
อ๋อ
นะครับ กัดซอยในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
มีตรวจจับคนเดินถนนนะครับ เบรกอัตโนมัติ
ครับ
ตรวจจับรถคันหน้าถ้าเกิดมีความเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุก็ จะช่วยเบรกให้อัตโนมัติในระยะกระชั้นชิดนะครับ
อ๋อ อันนี้คือว่าไงเรื่อง safety เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ความปลอดภัยทุกอย่าง
ครับก็จะเข้าใกล้ระบบครับอัตโนมัติแล้วครับ <laughs> ในอนาคตก็จะ
ให้พี่เปิดให้ผมเบื้องข้างหน้าหนะครับ
เชิญเลย
อ๋อ
ครับผม
อันนี้คือห้องโดยสารนะพี่เนาะ
ครับของโดยสารตัวนี้ก็หน้าจอก็จะรู้แล้วว่าตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติสิบ speed นะครับ
ครับ
สิบ speed รายเดียวในประเทศไทยด้วยในรถเจ็ดที่นั่ง
โอ้ครับ
นะครับเวลาขี่มันก็จะ smooth นะครับ การเปลี่ยนเกียร์ต่อเกียร์จะนิ่งนิ่มนะครับ
ครับ
บ่อืดบ่ล้อรอบนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับเดินทางไกลนะครับ
ครับ ตัวนี้ราคาจะแบบพี่ตัวนี้
นี่ล้านเจ็ดแสนสี่สี่พันบาทครับผม
หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พันบาท
ครับ เป็นตัวท็อปของรุ่นขับสองเลย option option เดียวก็ไปตัว สี่คูณสี่ ครับ
ครับ
แต่ว่าต่างกันระบบขับเคลื่อนนะครับ
ครับ
แต่ตัว สี่คูณสี่ มันจะเป็นเกียร์ไฟฟ้าอีกนะครับ ตัวท็อปสุดนี่เราสามารถกดปุ่มแล้วพวงมาลัยหมุนเข้าจอดเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรก
อ๋อ มีครับวันนี้
เอ่อรถบัสรถประหันโชว์ครับประหันมาลงครับเป็นตัวท็อปสุดเลยครับ
ตัวนี้โชว์ครับครับ ตอนนั้นคือล้านแปด
ครับล้านแปดล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พันไอระบบเกียร์มันจะเป็นตัวเดียวกับไอ Ford Raptor ครับที่กำลังจะลงเดือนหน้าครับ
อ๋อ
เดือนเดือนหน้าเดือน Raptor มาลงก็จะได้เห็นหัวเกียร์ตัวนั้น
แสดงว่าต่อไปนี่ขับรถนี่แทบไม่ได้ใส่อย่างนี้แล้วพี่เนาะ
เดี๋ยวจากนั้นก็เป็น autopilot คือยังขับเครื่องบินนะครับ
ครับ นะครับ เอามือนี้พี่พาผมขี่รถเบิ้งกันวะครับ
อ่า ได้ครับผมเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับครับ
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี่คือบ่อยฟังเรานี่พาไปเบิ้งครับท่อแล้วครับว่าฟังก์ชันยังไงเป็นยังไงพี่น้องครับ
ครับ ครับ
อ่าพี่วันนี้คือช่วงนี้เขาจะมามีการทดสอบการขับนะพี่เนาะ
ครับผม
วันนี้เปิดเครื่องเข้ามาแล้วปุ๊บมันจะเห็น
หน้าจอเลยครับตัวนี้
หน้าจอนะพี่เนาะ
หน้าจอสิบสอง นิ้วครับ
สิบสองนิ้ว
ครับใหญ่สะใจเลยนะครับขอเป็นรถไอ้คู่มือรถนะมาอยู่ในหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับผมคู่มือผู้ใช้รถ
อ๋อ
ก็ต้องใส่สมุดแล้วครับสมัยนี้
ครับ
นะครับคันเราบ่เข้าใจฟังก์ชันการใส่งานต่างๆนะครับคือหน้าจอในสัมผัสเร็วมากนะครับ
ครับ
นะครับระบบช่วยเหลือคนขับเครื่องต่างๆคันเราบ่เข้าใจเราก็มาจิ้มเบิ่งระบบเฮ็ดงานแบบใดนะครับ
โอ้ผมว่ามันมันโทรศัพท์มือถือเนาะ
นี่ครับระบบ Blind Spot ตรวจจับจุดบอดนะก็แล้วเราจะออกมีรถแซงขึ้นมาด้านข้างขึ้นไฟสีส้มอยู่ปลายจอ วิธีการเฮ็ดงานของมันก็คือตามนี้นะครับบางฟังก์ชันก็จะเป็นวิดีโอ
ครับ
แต่ถ้าบ่เข้าใจเราสามารถแตะที่ปุ่มฟังก์ชันได้เลยนะครับ
อ๋อ
ก็คือก็คือ สามารถเบิ่งอยู่ในรถเราได้ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็ตัวท็อปซีซั่นสองจะได้หลังคา moonroof นะครับ บานใหญ่นะครับ
โอ้พี่
วิวงามครับผมวิวงามครับ
อันนี้สามารถเปิดประทุนได้เลย
เปิดได้เลยครับผมเดี๋ยว้ผมโชว์มันกันนะครับเนี่ยเปิดประทุนได้ด้วยนะครับ
ตายแล ว ผมเพิ่งซื้อรถ Fortuner ไปเมื่อวานนี้ <laughs> พี่มันสามารถเปิดได้สองไอ้ได้กว้างกว่านี้ป่ะครับ
เปิดได้สุดแค่นี้ครับบานบานหน้า
อ๋อสุดแค่นี้
แต่ว่าถ้ารับแสงเป็นได้หมด
อ๋อ
รับแสงนี่ยาวเลยครับผม
ตายแล้วตายแล้ว
ครับ
โอ้พี่อลังการนะครับ
ครับอันนี้
ผมก็ซื้อราคานี่แหละผมซื้อตัวท็อป
<laughs> ครับตัวนี้กล้องมองหลังชัดมากนะครับ กล้องเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับตัวนี้
ครับเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศา
ครับสามร้อยหกสิบ องศาถ้าเราอยากจะดูขยายกล้องดูฝั่งไหนแล้วก็สามารถขยายดูได้
อ๋อ
นะครับ ชัดมากชัดมากนะครับ
ครับ
อย่างนั้นเลยนะครับ
พี่ไม่เห็นผมไม่คิดอีกแล้ว
<laughs> เติมซื้อเติมอีกขั้นครับผมครับ
<laughs>
ตัวนี้อีกไฮไลท์หนึ่งก็จะเป็นพวงมาลัยที่บ่มีน้ำมัน power ที่ผมบอกคือเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าผ่อนแรงนะครับ เวลาเราขี่ซ่าในเมืองสะดวกสบายนะครับมือเดียวก็ขี่ได้นะครับบ่ต้องสาวครับบ่ต้อง
อืม ครับ
เวลาขี่ไปตกหลุมตกหยังมันก็จะบ่สะบัดมือบ่บ่มีอาการตีมือคืออย่างพวงมาลัยน้ำมัน power นะครับนอกนั้นก็ยังมีระบบชดเชยองศาพวงมาลัยให้ก็คือรถรถที่ขี่บนเลนนี่ค่อนข้างจะนิ่งจะบ่ค่อยส่าย
ครับ ครับ
นะครับเจอหลุมเจอบ่อต่างๆนะครับ
อื
ช่วงล่างความเงียบความนุ่มครับก็เป็นจุดขายของ
ม
Ford นะครับระบบช่วงล่างเขา
ครับ
นอกจากระบบ safety แล้วคือระบบช่วงล่างครับเด่นที่โดดเด่นที่สุดในท้องตลาด
ครับ ครับ
นะครับ
พอไงว่าคือจุดเด่นตรงนี้นะพี่เนาะ
ครับเบรกมือไฟฟ้าก็ให้มาแล้วในรุ่นนี้นะครับเบรกมือไฟฟ้าถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมีฟังก์ชันเลือกโหมดขับขี่นะครับยึดตรงนี้นะครับ
อื มครับเอาเบรกมือไม่มีเลยครับ
นี่ครับไม่มีครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าครับผม
โอ้รู้ล้าแท้ครับ
ครับ
พี่น้องนะครับผมก็รู้สึกเสียดายแท้นะครับ
<laughs>
ผมไปแย้งดอกผมบอยฟัง
ซื้อเติมอีกได้ครับผม
โอ้เป็นหนี้หลายล้านแล้วครับพี่
ครับ
ผู้เล่นมีโอกาสได้ซื้อแน่นอนพี่น้องครับผมบอกเลยว่าหันอลังการวันนี้ครับ
ครับผม ครับมาเนี่ยเดี๋ยวจะพาเดินทางนะครับไปลองดู
ครับ คือมื้อนี้ก็ถือว่าดีนะของคนเราขี่นะครับเนาะก็ผมเบิ่งแล้วนะครับ นิ่มนะครับพี่เนาะ นิ่มดีอยู่นะครับ
เวลาเขาสอบกับซ้อยก็มือเดียวครับเริ่มใส่ขึ้นแล้วก็ ครับมือเดียวสบาย
ผมมากันเปิดประทุนข้างหลังเนี่ยครับ
ครับ
จุดขายเลยเนาะพี่เนาะ
ครับงามครับผมโชมว่าหันก็ได้มาแล้วแหละโฉมนี้ก็ให้มาอีก
เอ อ ครับ ตัวท็อปนี่คือที่งามกว่านี้นะพี่
ตัวท็อปจะได้เกียร์ไฟฟ้าครับเกียร์แค่นี้ครับเกียร์ก็ยังรถยุโรป
อ๋อเกียร์น้อยๆ
แม่นเกียร์หน่อยเพราะ
อ๋อต่างกันแค่เกียร์เนาะครับพี่
ครับตัวนี้เกียร์นี่มันคันเข้าโหมดฟังก์ชันระบบช่วยจอดอัจฉริยะ
อ๋ออ๋อขอโทษครับ
ครับผม
ลองหันผมลืมใส่สาย belt นะครับมันก็แจ้งเตือนนั้นว่าครับพี่
ครับผม
นะครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องไบเทอร์โบนะครับสองร้อยสิบแรงม้านะครับเทอร์โบสองลูก
ครับ
นะครับเกียร์อัตโนมัติสี่ speed ช่อง ช่วงการต่อเกียร์จะบอกคอยสัมผัสเห็นนะครับ
ครับ
น้องๆเกียร์ ซี วี ที ครับตัวนี้ความนิ่มของเกียร์
อื
แล้วก็ไม่รอรอบก็เหยียบปุ๊บมาปั๊บ
ม ครับ
นะครับ
เครื่องมาแรงมากอะไรกับพี่สอง
สองร้อยสิบแรงม้าครับ
เปลืองน้ำมันวะพี่
เดินทางไกลตัวนี้มันใส่เกียร์มาซอยครับเกียร์มันสิบ speed เวลาเขาขี่ทางไกลรอบมันจะต่ำเวลาเขาขี่ความเร็วสูง ปกติเขาขี่ร้อยหนึ่งรอบอยู่ประมาณพันห้า
อ๋อ ครับ
นะครับส่วนปกติรถร้อยหนึ่งรอบอยู่ประมาณพันเจ็ดพันแปดนะครับ
อืม
ครับตัวนี้ผมเปิดระบบรักษาเลนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า พวงมาลัยมันดึงเวลาเขาจะออกนอกเลนแต่เขาเปิดไฟเลี้ยวนะครับเหมือนเขาจะรับในใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อ๋อ
ระบบรักษาเลนทำงานก็คือเนี่ยพอเขาจะออกมันก็จะดึง พวงมาลัยจะดึงเขาครับ
ครับ
ลูกค้าผู้ใดสนใจก็ลองมาทดลองขับมันครับเดี๋ยวสัมผัสเห็น
อืมดีครับพี่นะครับ
ครับ
ก็ก็ถือว่าคนซื้อรถเนาะ
ครับ
ทุกคนก็มีเงินซื้อแต่ว่าเราต้องเบิ่งเรื่องหลักความปลอดภัยนะพี่เนาะ
อันนั้นถูกต้องเลยครับผมต้องเบิ่งความถูกความความ
หัวใจ
นะครับ
อืม อันนี้เขากำลังทดสอบนะครับพี่จริงๆครับ
ผมก็จะเทสทดสอบระบบรักษาความเร็วนะครับ
ครับ
ระบบ
ฟังก์ชันทุกอย่างเป็นภาษาไทยเนาะผมมักหม้องนี้แหละ
ครับผม
เพราะว่าสมัยแต่กี้เนาะบ่แต่โทรศัพท์มือถือบ่แต่รถครับ
ครับ
มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดทุกมื้อนี้เป็นภาษาไทยหมดพี่น้องครับเฮ็ดให้เราสามารถอ่านออก
แมนครับผม
เฮ็ดง่ายขึ้นครับ
ครับ
เฮ็ดให้ปรับสำหรับคนไทยใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ อืมแล้วเมนูทุกอย่างอยู่ที่มือเรานี่ครับเป็นคนเซตได้เลยบ่ครับพี่
แมนครับผมสั่งด้วยเสียงกันเลยครับสั่งอุณหภูมิยี่สิบองศาก็สั่งด้วยเสียงเขา
สั่งด้วยเสียงก็ได้
ครับสามารถสั่งด้วยเสียงได้
อ๋อ ถ้าเสียงต้องเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับ
ภาษาไทยครับผมดูนี่รองรับภาษาไทยได้เลย
อ๋อ
อย่างนี้ผมเปิดระบบรักษาระบบวิ่งรักษาระบบล็อกความเร็วตามรถคันหน้าจริงนะครับนี่คันหน้ามันลบไปแล้วรถเขาก็จะเร่งอัตโนมัติ
อ๋อเมื่อกี้เขาเห็นตามรถคันสีแดงนะพี่เนาะ
นะครับ แมนครับผม
ครับ
ตอนนี้ผมก็ตั้งไว้ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อล็อกไว้แล้ว
ครับแล้วเขาเดินทางไกลจริงนะครับ
เอ่อหันห้าล็อกไว้แล้วปุ๊บเขาไม่ต้องเหยียบเบรกเอ่อเหยียบเขายังเลยปุ๊บปล่อยเลย
ว่าต้องเหยียบเบรกว่าต้องเหยียบคันเร่งปล่อยเลยครับ
แต่ว่าเวลาอยากให้กลับคือแตะเบรกหรือแตะคันเร่งมันจะเห็นให้เป็นความเร็วปกติเนาะพี่
ขับกับปิดระบบก็ได้ครับปิดระบบอยู่พวงมาลัยเลยก็ได้ครับถ้าเราอยากขับเอง
อ๋อกดปิดระบบก็ได้ อ๋อ ครับ
ตัวนี้ก็จะช่วยเหลือเรื่องพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติ
ครับ
ตอนนี้เกิดเหตุฉุกเฉินมีรถวิ่งตัดหน้าเข้ามาปุ๊บเบรกเลย
ครับ
นะครับหัวทิ่มเลยนะครับอันนี้ก็ช่วยให้เรื่องเขาตัดสินใจซอยเฮาน้ำส่วนหนึ่ง
อ๋อ
นะครับก็จะเกิดความปลอดภัยขึ้น
แต่ว่าทุกมื้อนี้รถเขามีระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
สมองกลอัจฉริยะอยู่นี่
สมองก็ตรวจจับลายครับผม
ครับแต่ว่ามีความปลอดภัยสูง
ปลอดภัยสูงครับผมปลอดภัยสูง
ครับ
อย่างนี้เขาตั้งไปเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ขั้นหนาแลนบ่ถึงก็สิครับความเร็วมันก็เริ่มลดลง
อ๋อ
ถ้าสมมติว่ารถคันนี้ไปจอดติดไฟแดงเขาก็ติดไฟแดงน้ำเขา
อ๋อ
โดยที่เขาไม่ได้เหยียบเบรก
ครับ
คันเขาไฟเขียวปุ๊บเขาก็ตามเข้าไปมันก็เร่งของมันเองอัตโนมัติอันนี้คือว่า
อ๋อ
adaptive cruise control แล้วก็ stop and go นะครับคือหยุดแล้วก็ไปพร้อมถ้าเป็นรุ่นรุ่นนั้นก้อนนะคือบ่หยุดแล้วก็บ่ไปให้คือยกเลิกเลยกันความเร็วต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยกเลิกอัตโนมัติ
อืม
ถ้ารุ่นนี้คือถึงศูนย์เลย
ครับ
นะครับโอเค
สุดยอดครับพี่
ปิดระบบยกเลิกไป
โอ้ผมมีวาสนาในนั่งรถที่มีสมองกลอัจฉริยะพี่น้องครับก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับดีใจนะครับแล้วก็ได้ผู้เชี่ยวชาญมานั่ง
ครับ
ขับรถให้เราขี่พร้อมพี่น้องครับแล้วก็ได้มาให้ความรู้นะครับมื้อนี้
ครับ
นะครับถือว่าได้ความรู้เนาะผมบ่เคยมีความรู้เรื่องการขับรถหรอกครับผมก็ขี่ตามประสาผมนี่แหละ
<laughs> ครับผม
นะครับแต่ว่าก็ถือว่าได้เปิดโลกทัศน์ใหม่อีกเทื่อนึงครับ
ครับ
บัดนี้อั่นมันมีกล้องข้างเทิงคือจั่งใดบ่ครับข้างเทิงข้างข้างบ่ครับกล้องส่องทางข้างบ่ครับ
ครับ กล้องสามร้อยหกสิบองศาครับผม
คืออ่า
รอบคันเลย
รอบคันเนาะ
เป็น bird eye view ครับภาษาอังกฤษเป็นแบบประมาณว่านกมองลงมาสินะครับ
อ๋อ ครับเพราะว่าอั่นผมอั่นขับรถผมมันมันอั่นเห็นทุกหม้องแหม
ครับ
จนว่าผมตั๋วว่าแม่อั่นเมียผมว่ามันส่องมาตั้งแต่อั่นดาวเทียมจั่งซี้นะครับ
เออครับผม
เหมือนกันบ่พี่ตัวนี้เวลาเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวมันจะขึ้นบ่ครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถอยหลัง
ครับ ครับครับ ครับ
เดินหน้าสตาร์ทขึ้นใหม่
ครับ
มันจะเป็น bird eye view เนาะพี่เนาะ
แมนครับผม
คือส่องมาคือจั่งนกเห็นแบบใดก็คือเห็นหมดทุกอย่าง
ครับ
เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดพี่มันคือส่องสามารถส่องแบบได้ข้างเทิงเราได้ครับ
เขาใส่กล้องเชื่อมแล้วก็จำลองภาพผม
อ๋อ
ใส่กล้องทั้งหมดซ้ายขวาหน้าหลังนะครับกล้องทั้งหมดแล้วก็เชื่อมกันแล้วก็เฮ็ดเป็นใส่ใส่ระบบ เอ ไอ นะครับ
อืม
เฮ็ดสร้างภาพจำลองขึ้นมาว่านี่เป็นตัวรถก็ยังเป็น bird eye view มองลงมาครับ
แสดงผมตัวเมียผมได้เลยว่าอันอิหยังก่อนว่า ดาวเทียมส่องมาให้เขาเห็นนะแสดงว่าถือตัวเนี่ยผมว่า
ครับ <laughs> ครับผม
อ๋อแสดงว่านี่คือเป็นระบบ
โอเคครับ
Bird Eye View คือใช้กล้องในตัวประเมินผล
ครับครับ ถูกต้องครับผม
แล้วก็
เชื่อมเชื่อมต่อระบบกันนะครับ
ครับเห็นเห็นว่าตอนนี้รถเขาอยู่ไหนไหนทีนะครับ
แมนแมนแมนครับ
อ๋อพี่น้องครับนี่หมูหันก็เริ่มจะมีความรู้แล้วหันตัวเมียว่าเอ่อมันเห็นส่องมาในดาวเทียม
ครับ
ส่องแรงได้เนาะครับผมว่าอยู่เราวันนี้ครั้งทึ่งเขาเกิดส่องแรงไหนคือบ่มีกล่องกล่องมาไหนนอครับ
ครับกล่องมันชัดเจนครับตัวนี้ เพราะว่ามันก็ใช้ระบบคือเก่าไม่ได้เกี่ยวกับกระแสงครับผม อยู่ที่ว่ากล้องตัวหน้าเฮากล้องหรือกล้องรอบคันเนี่ยมันสามารถจับจับภาพได้มันก็สามารถประมวลผลได้คือจังคือเก่า
อ๋อ
ครับผมใส่วิธีการเชื่อมประมวลผล
ครับโอ้นิ่มนิ่มนิ่มเนาะนิ่มครับวันนี้อ่ะพี่ครับหลังจากผมหันที่ผมเนี่ยขับรถพี่แล้วรู้สึกว่า
ครับ ครับผมเป็นไงครับผม
ผมรู้สึกถึงความปลอดภัยเนาะ
โอเคครับผม
ความปลอดภัยคือว่ารู้สึกว่ามันมีระบบความปลอดภัยหลายอย่างในการป้องกันการหลับในที่ต่างๆแล้วก็ในการ safety ต่างๆพี่ที่นี่พี่ครับมีตัวไหนอีกครับที่นี่ในศูนย์ของเขาครับตัวนี้
ครับตัวนี้ก็จะเป็น Ford Ranger เลยครับผม
Ford Ranger
ครับ Ford Ranger โฉมใหม่ล่าสุดเหมือนกันครับผม
แม่นปะครับ
ครับมาเลยเรียงกันเลยใหม่ล่าสุดเลยครับ ตัวนี้เป็นตัว
อ๋อ
Wildtrak ตัวท็อป สี่คูณสี่เลยครับ
อันนี้คือตัวท็อป
ไฟนี่ไฟ matrix เลยครับ ยังสวยเลยครับ ไฟโคมไฟหนานะครับเท่ที่สุดเลยครับตอนนี้
อ๋อ ครับแทงมีกล่องคือยังของตัวไหนตัวครับมีกล่อง
เหมือนกันเลยครับกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันตอนนี้ Ford Ranger นี่มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือโช้คอัพไปอยู่นอกแชสซีนะครับเจ้าแรกเลยครับ
อืม
มันจะเห็นในการทรงตัวรถดีขึ้นโช้คอัพอยู่นอกแชสซีเลยครับ ครับ
เอาพี่ครับมื้อนี้นะครับสำหรับอ่า เอฟ ซี หมูหันส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าเป็นนายฮ้อยครับมื้อนี้นะครับอ่าพี่มีรถอย่างมานำเสนอครับสำหรับคนที่เฮ็ดอาชีพนี้ครับพี่
นี่อะไรครับรถคนงัวครับผม
นี่รถขนงัวพี่เนาะ
นี่ครับใหญ่ครับผมกระบะไทยใหญ่กระบะไทยยาวนะครับ
ครับอันนี้เขาเอิ้นว่า
รถหัวเป็นรถหัวเดียวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับตัวนี้ครับ
เขาเอิ้นว่า Ford ยังครับพี่ตัวนี้
Ford Next Gen ครับเป็นรุ่นตอนตอนเดียวครับผมเป็นรุ่น
อ๋อ
standard นะครับ
ตอนเดียวแต่รู้สึกว่าใหญ่นะพี่เนาะ
ใหญ่ครับผมเป็น body ที่ใหญ่ครับผม
รู้สึกว่าของโดยสารมันใหญ่ขึ้นว่าพี่เฮงเลย
ใหญ่ขึ้นครับผมฐานล้อกว้างขึ้นห้าเซนครับผม
อ๋อตรงนี้ฐานล้อกว้างขึ้นห้าเซนนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
กะครับเราจุดเด่นของคือยังครับรถคันนี้อยู่ที่นี่
จุดเด่นเลยคือขนาดบรรทุกนะครับ กระบะเป็นกระบะตอนเดียวที่ยาวมาก
ครับสามารถให้เราขนงัวได้แล้วพี่เนาะ
โอ้สบายเลยครับเนี่ยครับ ยาวมากเลยครับสองเมตรสามสิบสามเซนนะครับ แล้วก็ลึกนะครับตอนนี้ลึกหาสิบสี่เซนนะครับ
ครับเอาไงว่าตัวนี้ผู้ใดมีงัวงามควายงามสามารถใช้ได้เลย
ครับซุ้มล้อขนาดเล็กเนี่ยบรรทุกได้เยอะ
สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ดีด้วยเนาะ
บรรทุกน้ำหนักได้ดีครับผม
ครับอันนี้สำหรับผู้ใดเป็นนายฮ้อยต้องการรถหล่อๆงามๆครับพี่น้องมีความแข็งแรง
คือไปขนวัสดุทางการเกษตรกันนะครับ
ครับ
จุสะใจเลยครับรุ่นนี้
ครับพี่ตัวนี้ราคาเริ่มต้นจะบาทครับตรงสิ
ตัวนี้ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ห้าห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
แปดหมื่น
อันนี้คือราคาเริ่มต้นนะพี่เนาะ
ครับหัวเดียวเลยครับหัวเดียว four wheel เท่ากับนี่ครับผม
ครับแต่ four wheel ถึงเท่าไหร่พี่
ครับเจ็ดแสนกว่าครับผม
อ๋อถ้าเป็น four wheel เจ็ดแสนกว่านะพี่เนาะ
ครับผม สี่คูณสี่ยกสูงเลย
อ่ะพี่จุดเด่นของคุณยังครับตัวนี้พี่นำเสนอผมฟังด้วยครับเห็นๆคนอยากเอาไป ใส่เปิดใจใส่รู้สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับวันนี้
ครับจุดเด่นที่สุดเลยก็คือ ตัวรถที่ขนาดใหญ่นะครับ สามารถบรรทุกได้เยอะนะครับ ลดต้นทุนค่าขนส่งมาเขากับ เขาก็แล่นหน่อยเจียวลงเพราะว่าคนคนของหลายๆนะครับบรรทุกน้ำหนักได้เยอะมาก
ครับ
นะครับ ไม่ต้องเสริมแหน่ไม่ต้องเสริมยังก็ได้ตันกว่าอยู่แล้ว
บ่ต้องเสริมแหนบก็ได้นะครับ
หนึ่งครับหนึ่งตันอยู่แล้วสบายๆครับผม
โอ้
นะครับ
คือบ่ต้องเสริมแหนบไปยังเลย
ครับ
นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าตัวนี้ขายดีวะพี่ปกติแล้วยูซุนนี่
ตัวนี้โฉมนี่เพิ่งลงเลยครับนี่เพิ่งลงมันหมานเลยครับเพิ่งลงมันมือเช้านี่นะครับผม
ตอนนี้คือโฉมใหม่นะพี่เนาะ
ครับโฉมใหม่ล่าสุดเลย
โฉมใหม่ล่าสุดครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ เอานะครับก็ถือว่าให้เบื้องรอบคันพี่น้องครับ
ครับ
ฟังแท่งทางหน้าไหมพี่ฟังแท่งทางหน้าของเขา
ครับ
เป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์กระปุกครับพี่สิ
เกียร์กระปุกครับผม
เป็นเกียร์กระปุกเนาะ
ปกติรถเอ่อถ้าเป็นพวกนี้ก็จะเป็นเกียร์เกียร์ธรรมดาแหละครับเพราะว่าเน้นบรรทุก
เอ้ามีหน้าจอนี่ความตัวนี้
ครับหน้าจอคือกันครับผม
มีกล้องหน้ากล้องหลังว่าพี่ตัวนี้
กล้องหน้ากล้องหน้าพวกนี้ครับตัวนี้เป็นจอเป็นจอ multifunction ครับจะระบบเครื่องเสียงพวกนี้ซื้อ
อ๋อแต่ว่ามีที่ มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์พร้อม
ครับผม
นะครับมีของโดยสาร
ชาร์จผ่านยู เอส บี ครับผมได้
อ้าวโอเคครับพี่ ขอบคุณอะไรครับพี่มื้อนี้เห็นผมในเบื้องเนาะถือว่าของโดยสารถือว่ากว้างดีครับตัวนี้นะครับ ลำโตลำ อ่ากระยาวครับตัวนี้
ครับ
ของโดยสารตรงนี้ยาว
ครับยาวครับผมบรรทุกได้เยอะ
รู้สึกว่าเป็นเป็นแบบใหม่เนาะ
ครับ
ตัวนี้คือยังครับพี่สิ
ก็ดีเอาไปไปไปเกาะครับผมเป็นผู้ต่อไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อไปแต่เกาะ
ครับผม สามารถมีสกรูยึด เฮ็ดเฮ็ดครับพวกโค้งยังก็ได้นะครับที่ผมเห็นเป็นเรียบร้อยแล้ว
เหตุทรงเลี้ยงได้หมดนะครับเป็นว่าตัวนี้
ครับขึ้นโค้งขึ้นยังก็ได้รูปฟอร์ดมหาสารคามนะครับผมแต่ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์สี่สามเจ็ดสองห้าหนึ่งสองสองนะครับ เฟซบุ๊กเพจนะครับเพจฟอร์ดมหาสารคามนะครับ สามารถติดต่อสามารถนัดทดลองขับขับมาชมโชว์รูมได้ครับผมแต่มีคิวสารขายมี
ครับ
ดูแลต้อนรับเต็มที่ครับผม
เราเปิดมือได้นะครับพี่
เปิดทุกวันเลยครับทำการครับผมศูนย์บริการปิดวันอาทิตย์นะครับศูนย์ฝ่ายขายเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
ครับ
นะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับผม
ครับมีอย่างที่ฝากว่าพี่เอาฝากเอา เอฟ ซี มาให้พี่มือนี้เอาห้าพี่ได้ยอดขายขึ้นครับ
ฝากให้ ฝากให้ลูกค้าท่านใดที่ยังลังเลอยู่หรือมีความสนใจในการออกรถตัวนี้ก็ เอาฟอร์ดไว้ในใจสักยักยี่ห้อหนึ่งนะครับลองมาทดลองขับลองสัมผัสเบื้องต้นกันได้ครับผมก่อนตัดสินใจ
ครับเอาสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ